สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันเสาร์ที่ 30 กันยายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันเสาร์ที่ 30 กันยายน ปี 2566 ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,863 ดอลลาร์ถึง 1,874 ดอลลาร์ท่ามกลางการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังนักลงทุนมองถึงผลกระทบต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจสหรัฐ หากสภาคองเกรสไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวได้ทันเวลาที่กำหนด หากยืดเยื้อนะคะสหรัฐอาจถูกซัดดาวในวันที่ 1 ตุลาคม และมีความเสี่ยงถึงอันดับความน่าเชื่อถือด้วยเช่นกัน ล่าสุด IMF ได้เตือนว่าการซัดดาวจะทำให้เศรษฐกิจเผชิญความเสี่ยง ปัจจัยที่กล่าวส่งผลให้ดอลลาร์ได้รับมุมมองเชิงลบท่ามกลางความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับสูงเป็นระยะเวลานานกว่าที่คาดเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ภาพรวมเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.390 ถึง 36.650 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,855 ดอลลาร์และ 1,845 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,835 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,880 ดอลลาร์และ 1,890 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,900 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะ เช้าวันที่ 30 กันยายน ปี 256 อ้างอิงราคาของวันที่ 29 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 3 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 30 กันยายน ปี 256 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 32,250 บาท ขายออก 32,350 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 31,669 บาท 24 สตางค์ ขายออก 32,850 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 29 กันยายน ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 30 กันยายน ปี 256 สรุปรวมนะคะของวันที่ 29 ราคาเป็นลบไปที่ 300 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ แต่ว่าบางครั้งนะคะแม่สินอาจจะตอบช้านะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้า และในบางคำถามนะคะ ที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาแม่สินอาจจะไม่มีข้อมูลให้นะคะแม่สินก็จะบอกนะคะ และยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ